วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์สุพัฒน์ วานิชการ เลขาธิการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิช ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สมภพ ลิ้มพงษานุรักษ์ ประธานคณะกรรมการคัดเลือกโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล นายธานีแสงรัตน์ อธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศ และศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล ประธานคณะกรรมการดำเนินการโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ได้ร่วมกันประกาศผลการตัดสินผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องจุฬาภรณ์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล สำหรับผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ นางสาวนิชารีมั่นคงพิทักษ์กุล นายนนทพัฒน์สุคนพานิช นายพรัญยูโอสถธนากร นายภูรินทร์อารีสว่างกิจ และนายยศวัฒน์สุวรรณลิขิต จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล